ห้า เรื่องที่ต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อบ้านหลังแรกค่ะ บ้านไม่ใช่สิ่งของที่จะตัดสินใจซื้อกันด้วยอารมณ์หรือว่าความชอบแต่เพียงอย่างเดียวใช่ไหมคะ ยิ่งเป็นบ้านหลังแรกแล้วจะต้องรอบคอบในการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าฉันมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อบ้านหลังแรก ถ้าฉันซื้อบ้านชีวิตฉันจะดีขึ้น ชีวิตครอบครัวฉันจะดีขึ้น ลดความเครียดในการเดินทางจำเป็นจริงๆที่จะต้องซื้อ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ว่าประเมินความพร้อมในด้านต่างๆ ที่จะทำให้คุณได้บ้านที่ตรงใจแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปค่ะ เรามาดูกันว่าความพร้อมอะไรบ้างที่เราจะต้องประเมินก่อนที่จะต้องซื้อบ้านค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เงินเราพร้อมกับบ้านราคาเท่าไหร่ค่ะ รายได้และค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะเป็นตัวกำหนดความสามารถในการผ่อนชำระต่อเดือนค่ะ โดยทั่วไปธนาคารจะกำหนดให้มีภาระผ่อนชำระต่อเดือนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนค่ะ สมมุติว่าคุณมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ไม่มีภาระอื่นๆเลย คิดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ความสามารถในการผ่อนชำระต่อเดือนของคุณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ เรามาคำนวณวงเงินกู้ง่ายๆนะคะ ถ้ากำลังผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาท วงเงินกู้อยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีกำลังผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เราสามารถยื่นกู้บ้านได้ที่ราคา สองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ นอกจากราคาบ้านที่เราต้องประเมินแล้วนะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราจะต้องเตรียมไว้ค่ะ เช่น ค่าจอง ค่าทำสัญญา ค่าดาว ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีก็จะช่วยให้วงเงินสินเชื่อน้อยลง แล้วก็ดอกเบี้ยน้อยลงด้วยค่ะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายวันโอนกรรมสิทธิ์ก็จะมีค่าโอนที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โชคดีค่ะ บ้านเราราคาน้อยกว่า สาม ล้านบาทใช่ไหมคะ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีมาตรการลดค่าโอนและค่าจำนองลงเหลือที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์ของเราก็จะแค่หลักร้อยค่ะ นอกจากราคาบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเตรียมที่แอนกล่าวไปแล้วนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมค่ะ ให้มีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ หก เท่าของราคาผ่อนชำระบ้านต่อเดือนค่ะ ก็เราผ่อนชำระบ้านต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมคะ คูณหกไปก็จะมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ เผื่อที่ว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอะไร เราจะได้ไม่เดือดร้อนค่ะ หรือว่าเรารายได้ขาด หรือว่ารายได้ลดลงจะได้ไม่เดือดร้อนไม่กระทบกับการดำรงชีวิตของครอบครัวเราค่ะ ข้อสองค่ะ ทำเล เลือกที่ไหนดี เราได้ราคาบ้านที่เราสามารถยื่นกู้ได้แล้วอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านบาทใช่ไหมคะ ในส่วนของทำเลค่ะ เราควรประเมินให้สอดคล้องกับการเดินทางของเราและคนในครอบครัวค่ะ แอนแนะนำให้ประเมินดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ใกล้รถสาธารณะหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถเมล์ค่ะ ถ้าเราจะต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเราโอเคไหม หรือว่าถ้าเราจะต้องเดินทางด้วยรถยนต์ ระยะทาง ระยะเวลาเราโอเคไหม แนะนำเพิ่มเติมค่ะให้ลองเดินทางทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะดูว่าการเดินทางสะดวกแล้วก็ปลอดภัยหรือไม่ค่ะ ข้อที่สองค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการค่ะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าตลาดหรือว่าซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะมีหรือไม่ค่ะ ข้อที่สามค่ะใกล้โรงพยาบาลหรือไม่ค่ะเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินจะได้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทันค่ะ ข้อที่สี่ค่ะถ้าคุณมีลูกจะต้องขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนค่ะก็ดูว่าการเดินทางไปส่งลูกระยะเวลาระยะทางสะดวกแล้วก็คุณรับได้หรือไม่ค่ะ ในส่วนของทำเลนะคะอยากให้ชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบให้ดีค่ะทั้งข้อดีข้อเสียค่ะเพราะว่าการเดินทางที่สะดวกก็จะช่วยลดความเครียดในแต่ละวันค่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยก็จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณดีด้วยค่ะ ข้อสามค่ะ ซื้อแบบไหนดี บ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดดีนะ ให้ลองทำ checklist ความต้องการของตัวเราเองและคนในครอบครัวแล้วให้คะแนนดูค่ะว่ารูปแบบไหนตอบโจทย์การใช้ชีวิตของตัวเราและคนในครอบครัวมากที่สุด เพราะการซื้อบ้านแค่สวยถูกใจอย่างเดียวไม่พอค่ะ อยากให้ลองมองย้อนกลับไปเรื่องง่ายๆอย่างการอยู่อาศัยจริงๆค่ะว่ามีใครบ้างรูปแบบการใช้ชีวิตแต่ละคนเป็นอย่างไรค่ะเพื่อให้ได้บ้านที่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเราและคนในครอบครัวมากที่สุดค่ะ ข้อที่สี่ค่ะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองดี จากผลสำรวจนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับอสังหามือหนึ่งค่ะด้วยเหตุผลที่ว่า จะได้บ้านได้คอนโดที่ทันสมัยโครงการส่วนกลางที่ทันสมัยค่ะแล้วก็วงเงินอนุมัติสินเชื่อได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้กู้ด้วยนะคะแล้วก็อสังหามือหนึ่งอัตราดอกเบี้ยก็ถูกกว่าอสังหามือสองค่ะแต่ไงแอนก็แนะนำให้ลองพิจารณามือสองดูนะคะเราอาจจะเจอดีลดีๆที่คนขายร้อนเงินแล้วก็มือสองเราก็สามารถต่อรองราคาได้ด้วยค่ะ ก็ในส่วนของข้อดีของมือสองนะคะเราจะได้เห็นสภาพบ้านจริงเห็นโครงสร้างบ้านจริงเห็นเพื่อนบ้านจริงๆค่ะซึ่งอันเนี้ยมือหนึ่งเราไม่เห็นแน่ค่ะแต่ข้อด้อยของอสังหามือสองที่ด้อยกว่ามือหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของวงเงินอนุมัติสินเชื่อไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยก็จะแพงกว่ามือหนึ่งค่ะยังไงก็เลือกที่เราอยู่อาศัยได้สบายใจนะคะถ้าเราเลือกมือสองแล้วเราไม่สบายใจแนะนำให้ตัดสินใจเลือกอสังหามือหนึ่งไปเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะข้อที่ห้า เมื่อเราได้ช้อยบ้านหรือว่าคอนโดที่เราสนใจแล้วใช่ไหมคะก็ถึงเวลาที่จะลงไปดูสถานที่จริงค่ะก็นอกจากจะดูด้วยตาเปล่าแล้วแนะนำให้ถามให้เยอะที่สุดค่ะไม่ต้องเกรงใจค่ะเพราะว่านี่คือหนี้ก้อนใหญ่ของเรายกตัวอย่างคำถามนะคะเช่น โครงการนี้ขายมานานหรือยัง ซึ่งถ้าขายมานานแล้วยังขายไม่หมดเราจะได้ไปสืบดูว่าเพราะอะไรค่ะ แล้วก็บ้านหรือว่าคอนโดนี้หันไปทางทิศใดค่าส่วนกลางเท่าไหร่ คนกลุ่มไหนคนคนอาชีพไหนอาศัยอยู่บ้างค่ะ หรือว่าบ้านมือสองใช่ไหมคะ ก็ถามว่าทำไมถึงขาย เพื่อนบ้านละแวกบ้านเป็นอย่างไร บ้านซ่อมแซมบ่อยแค่ไหน ก็ก่อนจะไปดูของจริงนะคะ ก็แนะนำให้เตรียมคำถามไว้ให้พร้อมค่ะ ก็ในการซื้อบ้านสักหลังค่ะ คงไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวค่ะ แต่ถ้าเรามีวิธีวิเคราะห์ทั้ง ห้า ข้อที่ใช้ได้จริงค่ะ ก็จะช่วยเราได้บ้านที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วสบายใจทั้งครอบครัวค่ะ ใครดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ แอนมีไฟล์ ห้า ข้อ checklist นะคะ ในการซื้อบ้านหลังแรกมาแจกค่ะ อยู่ใต้คลิปเลยค่ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ